Passion เป็นเรื่องที่สำคัญไหมสำหรับเด็กม.ปลายพี่คิดว่าถ้าน้องรู้ว่าน้องชอบอะไรเนี่ยถือว่าน้องโชคดีมาก แต่ว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้นะว่าตัวเองชอบอะไร เพราะฉะนั้นน้องๆเนี่ยต้องพยายามออกไป explore เยอะๆลองทำอะไรหลายๆแบบ ดูว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไร และที่จริงเนี่ยน้องก็ไม่ต้องไปยึดติดมากนะกับเรื่อง passion เพราะว่า passion เนี่ยมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอด อย่างตัวพี่เองเนี่ยตอนที่พี่อยู่ม สี่ ม ห้า อาชีพที่พี่อยากเป็นเนี่ยก็คือพี่อยากเป็น movie director พี่อยากเป็นผู้กำกับหนัง แต่ว่าในที่สุดเนี่ยพี่ก็ไม่ได้เรียนทางนั้นนะ แต่พอจบมาทำงานเป็นหมอฟัน แล้วพี่ก็มาทำคอร์สอังกฤษด้วย แล้วพี่ก็มีโปรเจกต์อื่นๆอีกเยอะมากนะ พี่ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เป็น passion อีกแบบหนึ่งที่เราไม่รู้มาก่อน เพราะฉะนั้นพี่คิดว่าเราไม่ต้องไปยึดติดเกินไป ว่าเราต้องรู้เลยว่า passion เราคืออะไร เพราะฉะนั้นน้องลองไป explore เยอะๆ ไปดูพวก YouTube เยอะๆก็ได้ ว่าแต่ละอาชีพเนี่ยในหนึ่งวันเขาทำอะไรบ้าง น้องก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นว่าน้องน่าจะเหมาะกับสายไหน